ไม่ว่าคุณจะขับรถซิ่งที่เน้นความแรง หรือรถบ้านที่เน้นประหยัด สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของความแรงและประหยัดก็คงหนีไม่พ้นระบบน้ำมันของรถเราครับ รถซิ่งวิทยาวันนี้จะพาไปดูการทำงานของชิ้นส่วนต่างๆในระบบน้ำมัน ตั้งแต่ปั๊มติ๊กจนไปถึงหัวฉีด จะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน หน้าที่ของระบบน้ำมันก็คือส่งน้ำมันจากถังไปยังเครื่องครับ โดยจะเริ่มจากถังน้ำมัน ซึ่งจะมีปั๊มติ๊กที่ทำหน้าที่ดูดน้ำมันออกจากถังต่อมายังไส้กรอง แล้วเข้าไปในรางหัวฉีด ซึ่งจะมี regulator ไว้ควบคุมแรงดันน้ำมัน น้ำมันส่วนหนึ่งจะถูกฉีดด้วยหัวฉีดเข้าไปในเครื่องเพื่อผสมกับอากาศแล้วเผาไหม้ ส่วนน้ำมันที่เหลือก็จะไหลกลับผ่าน regulator เข้าท่อน้ำมัน แล้วไหลกลับไปที่ถังครับ มาดูรายละเอียดของชิ้นส่วนต่างๆกันดีกว่า เริ่มกันที่ถังน้ำมันแล้วกันนะครับ ถังน้ำมันถ้ามองเผินๆมันก็ดูเหมือนจะเป็นแค่ถังเก็บน้ำมันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว มันก็คือถังเก็บน้ำมันนั่นแหละจะพูดอะไร เพียงแต่สิ่งที่ต่างจากถังทั่วๆไปก็คือ มันจะต้องทำให้จุดที่ดูดน้ำมันเข้าเครื่องมีน้ำมันอยู่ตลอดเวลา เลยจะต้องมีแผ่นผนังมากั้นแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระฉอกไปมาเวลารถกระเทือนหรือเลี้ยวแรงๆ ถ้าเป็นถังน้ำมันแบบ fuel cell ในรถแข่ง ก็จะใช้เป็นวัสดุคล้ายๆฟองน้ำเอามากันน้ำมันกระฉอกแบบนี้ครับ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำมันกระฉอกอีก ก็จะปั๊มน้ำมันมาเก็บไว้ที่ถัง A หรือ Surge Tank ซึ่งจะเต็มอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้กระฉอกได้ครับ แล้วจะมีปั๊มติ๊กอีกชุด ปั๊มน้ำมันไปยังเครื่องครับ ถังน้ำมันส่วนใหญ่จะมีท่อต่ออยู่ 4-5 ท่อ ซึ่งก็คือท่อสำหรับเติมน้ำมัน ท่อให้น้ำมันถูกปั๊มไปเข้าเครื่อง ท่อน้ำมันไหลกลับ และท่อระบายแรงดันในถังน้ำมันต่อไปยังถัง charcoal เพื่อดักมลพิษและกลิ่นครับ ในถังจะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันในถังน้ำมัน เป็นส่วนหนึ่งของระบบควบคุมมลพิษครับ มาต่อกันที่ปั๊มน้ำมัน เฮ้ยใจเย็นไม่ใช่ปั๊มแบบนั้น การที่น้ำมันจะไหลจากถังไปยังเครื่อง เราจะต้องมีอุปกรณ์มาช่วยปั๊มให้น้ำมันไหลครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นก็คือปั๊มน้ำมันหรือปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กที่เราใช้กันในปัจจุบันจะทำงานคล้ายๆกับปั๊มน้ำไฟฟ้า นั่นคือเป็นใบพัดที่หมุนด้วยความเร็วสูงมาดูดน้ำมันครับ ซึ่งน้ำมันจะถูกดูดเข้าไปในปั๊มผ่านไส้กรอง รูปร่างเหมือนถุงเท้าแบบนี้ แล้วก็เข้าไปยังใบพัด จากนั้นน้ำมันจะไหลผ่านมอเตอร์ไปยังอีกฝั่งของปั๊มติ๊ก ผ่าน check valve ที่อยู่อีกด้าน แล้วออกไปยังท่อน้ำมันครับ การที่น้ำมันไหลผ่านมอเตอร์ของปั๊มก็จะทำให้ความร้อนของมอเตอร์ถูกระบายไปกับน้ำมันทำให้มอเตอร์ไม่ร้อนเกินไปด้วย ความสามารถในการปั๊มน้ำมันของปั๊มติ๊กจะวัดเป็นลิตรต่อชั่วโมงครับ เช่นปั๊มติ๊ก 200 ลิตรต่อชั่วโมง หมายความว่าใน 1 ชั่วโมงมันจะปั๊มได้ 200 ลิตร คือถ้าถังน้ำมันเรา 40 ลิตร น้ำมันจะหมดภายใน 12 นาที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เหรอ รถมันต้องแรงขนาดไหนถึงซดน้ำมันหมดถังใน 12 นาทีเนี่ย การเอาอัตราการไหลของปั๊มมาคำนวณตรงๆแบบนั้น มันก็ไม่ถูกเสมอไปครับ เพราะว่าการที่ปั๊มติ๊กต้องดันน้ำมันจนมีแรงดันสูง มันจะทำให้อัตราการไหลลดลง เรามาดูวิธีการคำนวณหาขนาดปั๊มติ๊กกันดีกว่าครับ สูตรก็คือเอาแรงม้าที่เราอยากได้ คูณด้วย Brake Specific Fuel Consumption ซึ่งคือปริมาณน้ำมันที่ใช้ต่อแรงม้า เครื่องที่ไม่มีเทอร์โบจะอยู่ที่ 0.45 ถึง 0.55 สำหรับน้ำมันปกติ และ 0.63 ถึง 0.70 สำหรับ E85 ส่วนเครื่องเทอร์โบจะอยู่ที่ 0.55 ถึง 0.65 สำหรับน้ำมันปกติ และ 0.85 ถึง 0.92 สำหรับ E85 ถ้าเราอยากได้เครื่องสัก 300 แรงม้าที่ใช้น้ำมัน E85 ก็เอา 300 คูณด้วย 0.7 ก็จะได้ 210 ปอนด์ต่อชั่วโมง เอามาหารด้วย 1.6 ก็จะได้ 131 ลิตรต่อชั่วโมง อันนี้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่ใช้คำนวณไว้ให้ จะได้ไม่ต้องคิดเลขให้เยอะให้ปวดหมอง หลังจากคำนวณปริมาณน้ำมันที่ใช้แล้ว เราก็ต้องรู้แรงดันที่จะใช้ครับ ถ้าเป็นรถไม่มีเทอร์โบ ก็จะใช้แรงดันน้ำมันที่ 3-4 บาร์ ส่วนถ้าเป็นรถเทอร์โบ จะใช้แรงดันเท่ากับแรงดัน boost ของเทอร์โบบวกไป 3-4 บาร์ พอรู้ปริมาณและแรงดันน้ำมันแล้ว ก็มาเลือกซื้อปั๊มติ๊กกันครับ ด้วยการเอาค่าที่คำนวณไว้ก่อนหน้านั้น ไปเทียบกับกราฟอัตราการไหลกับแรงดันของปั๊มติ๊กที่จะซื้อ เช่น ปั๊มติ๊กตัวนี้สเปคบอกว่า 350 ลิตรต่อชั่วโมง พอมีแรงดันก็จะปั๊มได้เกือบๆ 300 ลิตรต่อชั่วโมงที่แรงดัน 43 psi หรือ 3 บาร์ครับ แบบนี้ก็เหลือๆสำหรับ 300 แรงม้าที่เราต้องการ แล้วทำไมไม่ซื้อปั๊มติ๊กที่แรงที่สุดที่เราซื้อไหวล่ะ จะมาคำนวณให้ปวดหัวทำไม ใช้เงินแก้ปัญหาซะบ้างสิ คำตอบสั้นๆก็คือมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุครับ ส่วนคำตอบยาวๆก็คือ การจะใส่ปั๊มติ๊กที่ปั๊มน้ำมันได้เกินจากปั๊มติ๊กเดิมของรถมากๆ มันจะทำให้มีน้ำมันไหลวนในระบบเยอะทำให้เราต้องอัปเกรดชิ้นส่วนอื่นๆ เพื่อรองรับกับปริมาณน้ำมันที่ไหลวนในระบบ ซึ่งก็จะทำให้เปลืองเงินโดยใช่เหตุนั่นแหละครับ แต่ยังไงก็ควรซื้อปั๊มติ๊กที่ปั๊มน้ำมันได้เยอะกว่าที่คำนวณหน่อยนะครับ ไม่ให้มันสู้ชีวิตจนเกินไป จากที่ดูมาก็จะเห็นได้ว่าการฉีดน้ำมันเข้าเครื่องเพื่อให้เครื่องทำงานได้ดี มันมีรายละเอียดเยอะ และต้องการความแม่นยำสูงครับ ถ้าเกิดว่าแรงดันน้ำมันตกหรือรูหัวฉีดตัน มันก็จะทำให้รถกินน้ำมัน หรือถึงขั้นเครื่องเสียหายได้เลยครับ ถ้าให้ผมแนะนำน้ำมันที่เราเติมให้รถที่เรารัก ควรจะเป็นน้ำมันที่คุณภาพดีและมาตรฐานสูง อย่างเช่นคาลเท็กซ์เทครอน น้ำมันคุณภาพสูงที่มีสารเทครอน สารเพิ่มประสิทธิภาพเกรดพรีเมียม คุณภาพระดับโลก ลิขสิทธิ์เฉพาะของคาลเท็กซ์ช่วยทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรูหัวฉีด วาล์วไอดี จนไปถึงภายในห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องเหมือนใหม่อยู่เสมอครับ พอเครื่องยนต์สะอาดก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ทั้งสะอาดขึ้น แรงขึ้น และประหยัดขึ้น แถมยังสึกหรอน้อยลง ซึ่งคาลเท็กซ์เทครอนเขาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่าถึง 8.24% อย่างที่บอกไปต้นคลิป ไม่ว่าคุณจะขับรถซิ่งที่เน้นความแรง หรือรถบ้านที่เน้นประหยัด หากคุณเติมคาลเท็กซ์เทครอนก็ได้ทั้งแรงทั้งประหยัดที่สำคัญทำให้คนใช้รถไม่ต้องเลือกระหว่างการเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมที่ราคาสูงแต่ไม่ประหยัด หรือเลือกเติมน้ำมันแบบประหยัด แต่เครื่องยนต์เร่งไม่แรงอีกต่อไป ทั้งแรงทั้งประหยัดพิสูจน์ได้ชัดทั้งคู่ แบบนี้เติมน้ำมันครั้งต่อไป ลองมองหาปั๊มน้ำมันคุณภาพระดับโลกอย่างคาลเท็กซ์ดูครับ เอาล่ะ พูดมาตั้งนาน หลายๆคนก็คงกดเข้ามาดูเพราะสงสัยว่าไอ้ปั๊มติ๊กเนี่ยมันติ๊กตรงไหน
Damn, boy, he thick!
ไปดูปั๊มติ๊กในรถรุ่นเก่าๆ ปั๊มแบบนั้นจะใช้ไดอะแฟรมแทนใบพัดครับ ตอนทำงานมันก็เลยจะมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กนั่นแหละครับ ส่วนปั๊มติ๊กสมัยใหม่เสียงมันจะเป็นประมาณนี้ แต่จะเรียกว่าปั๊มครางมันก็กระไรอยู่ครับ เรียกปั๊มติ๊กต่อไปนั่นแหละดีแล้ว หลังจากน้ำมันออกจากปั๊มติ๊ก น้ำมันจะไหลผ่านท่อน้ำมันมายังเครื่องครับ ซึ่งจะไหลผ่านไส้กรองน้ำมันอีกตัว แล้วมาเข้ารางหัวฉีด รางหัวฉีดก็ทำหน้าที่ตามชื่อมันเลยครับ คือเป็นรางโลหะที่ต่อกับหัวฉีดทำหน้าที่ลำเลียงน้ำมันไปยังหัวฉีดแต่ละหัว บนรางหัวฉีดก็จะมีหัวฉีดติดตั้งอยู่ครับ และจะต่อกับ Fuel Pressure Regulator เพื่อควบคุมแรงดันน้ำมัน รางหัวฉีดอาจจะดูไม่มีอะไรมากครับ แต่ถ้าเราอยากทำให้รถแรงมากๆ รางเดิมๆที่มีขนาดเล็กก็จะมีปัญหาน้ำมันไหลไม่ทันได้เหมือนกัน เลยต้องมีรางหัวฉีดแต่งมาแก้ปัญหานี้ อ่ะมาต่อกันที่ Fuel Pressure Regulator Fuel Pressure Regulator มีหน้าที่ควบคุมแรงดันน้ำมันในรางหัวฉีด คือการที่เราจะฉีดน้ำมันปริมาณที่เหมาะสมเข้าไปในเครื่องได้ แรงดันน้ำมันต้องคงที่ครับ เลยต้องมี regulator ไว้คุมแรงดัน การทำงานของ regulator ก็คือข้างในมันจะมีไดอะแฟรมแล้วก็มีสปริงที่กดให้แผ่นไดอะแฟรมให้อุดท่อน้ำมันที่ต่อกับรางหัวฉีด พอปั๊มติ๊กปั๊มน้ำมันเข้ามาในรางหัวฉีดที่ถูก regulator อุดไว้ ปั๊มติ๊กจะพยายามดันน้ำมันทำให้น้ำมันมีแรงดันสูงขึ้น พอแรงดันน้ำมันมากกว่าแรงกดของสปริงใน regulator สปริงมันก็จะเริ่มยุบทำให้แผ่นไดอะแฟรมเปิดให้น้ำมันไหลออกไปยังท่อน้ำมันไหลกลับได้ครับ แรงดันน้ำมันในระบบก็เลยจะเท่ากับแรงที่ใช้กดของสปริงใน regulator นั่นเอง ส่วน regulator แบบปรับได้ก็จะมีน็อตมากดสปริงไว้ครับ ถ้ากดสปริงเยอะก็จะใช้แรงดันเยอะในการกดสปริงทำให้เราสามารถปรับแรงดันน้ำมันได้ด้วยการขันน็อตกดสปริงนั่นเอง ไอ้ที่เราอธิบายมามันเหมือนจะคุมแรงดันน้ำมันได้ดีครับ แต่ก็ติดปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือ ถึงเราจะคุมแรงดันน้ำมันให้คงที่ แต่แรงดันในท่อ ID มันไม่คงที่นะสิครับ แล้วยิ่งถ้ารถมีเทอร์โบมาอัดอากาศ จนแรงดันอากาศมากกว่าแรงดันน้ำมัน หัวฉีดมันก็จะฉีดไม่ออกครับ เลยต้องหาวิธีให้แรงดันน้ำมันเปลี่ยนไปตามแรงดันในท่อ ID ซึ่งก็คือทำได้ด้วยการเอา regulator ยัดเข้าไปในท่อ ID แม่งซะเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ละทำให้ซ่อมยากแบบนั้นพี่ๆช่างคงเริ่มกำหมัดกันแล้ว เราต้องหาวิธีทำให้ regulator รับรู้สภาพในท่อ ID โดยที่ไม่ได้อยู่ในท่อ ID ครับ ซึ่งก็ทำได้ด้วยการต่อท่ออากาศจากท่อ ID เข้าไปที่ตัวถังของ regulator ทำให้เวลาเทอร์โบอัดอากาศเยอะๆ แรงดันในท่อ ID จะไปช่วยดันแผ่นไดอะแฟรมทำให้แรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นตาม boost ส่วนเวลาถอนคันเร่งแล้วท่อ ID เป็นสุญญากาศ แรงดันน้ำมันก็จะลดลงตามแรงดัน ID ทำให้คุมปริมาณน้ำมันได้ง่ายครับ เพิ่มเติมอีกนิด รถบางรุ่น regulator มันอยู่ในถังน้ำมัน และไม่มีท่อไหลกลับ เรียกว่า Returnless System ระบบนี้แรงดันน้ำมันไม่เปลี่ยนตามแรงดันในท่อ ID เลยมักจะใช้ในรถที่ไม่มีเทอร์โบ และกำลังไม่ได้เยอะครับ ถ้าใครหา regulator แถวแถวรางหัวฉีดไม่เจอก็อาจจะเป็นแบบนี้ครับผม เอาล่ะ มาถึงชิ้นส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของระบบน้ำมัน นั่นก็คือหัวฉีดครับ หน้าที่ของหัวฉีดก็คือ ฉีดน้ำมันเป็นฝอยละเอียดเข้าไปในเครื่อง เพื่อให้น้ำมันไปผสมกับอากาศก่อนจะจุดระเบิด หัวฉีดที่นิยมใช้กันจะมีอยู่ 2 แบบครับ นั่นก็คือ Port Injection กับ Direct Injection Port Injection จะฉีดน้ำมันเข้าไปในพอร์ต ID บริเวณใกล้ๆวาล์ว ID สังเกตได้จากหัวฉีดที่คอ ID เป็นแบบนี้ครับ ข้อดีคือระบบมันค่อนข้างเรียบง่าย เพราะฉีดน้ำมันที่แรงดันไม่สูงมาก และมีเวลาให้ฉีดน้ำมันค่อนข้างเยอะ ส่วนข้อเสียก็คือน้ำมันที่ฉีดเข้าไปในท่อ ID มันกินพื้นที่อากาศที่จะเข้าเครื่องบางส่วนครับทำให้อากาศเข้าได้น้อยลง และก็จะมีน้ำมันบางส่วนที่ไม่เข้าเครื่อง แต่จะกองอยู่ในท่อ ID แล้วค่อยๆ ระเหยเข้าไปในเครื่อง ส่วน Direct Injection จะเป็นหัวฉีดที่ฉีดน้ำมันตรงเข้าไปในห้องเผาไหม้เลยครับ คือหัวฉีดมันจะอยู่ที่ฝาสูบ และปลายหัวฉีดจะโผล่เข้าไปในห้องเผาไหม้ ข้อดีก็คือน้ำมันที่ฉีดทั้งหมดจะเข้าไปในห้องเผาไหม้ทำให้คุมปริมาณน้ำมันได้ดีกว่า และด้วยเหตุที่มันฉีดน้ำมันตอนที่วาล์วปิดแล้ว น้ำมันก็จะไม่ไปกินพื้นที่ของอากาศในท่อ ID แบบ Port Injection อากาศก็เลยจะเข้าเครื่องได้เยอะกว่าด้วยครับ ส่วนข้อเสียก็คือการที่มันต้องฉีดน้ำมันเข้าเครื่องตอนที่วาล์วปิด และเครื่องลูกสูบอัดอากาศเต็มที่ทำให้มันมีเวลาฉีดน้ำมันแค่แป๊บเดียว และต้องฉีดน้ำมันที่แรงดันสูงมากๆ ระบบมันก็เลยยุ่งยากกว่าครับ ข้อเสียอีกอย่างก็คือ ความที่มันไม่ได้ฉีดน้ำมันใส่วาล์วไอดีพอผ่านไปนานๆวาล์วไอดีมันก็จะสกปรก เพราะไม่มีน้ำมันมาล้างครับ มีหัวฉีดอีกแบบหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงครับ คือ Throttle Body Injection ซึ่งจะฉีดน้ำมันในท่อ ID แถวๆลิ้นคันเร่ง หัวฉีดระบบนี้ไม่ค่อยนิยมกันแล้วครับ เพราะมันควบคุมปริมาณน้ำมันในแต่ละสูบได้ยากกว่า และเมื่อหัวฉีดมันอยู่ไกลจากห้องเผาไหม้กว่าแบบอื่นๆทำให้เวลากดคันเร่ง อากาศมันจะเข้าเครื่องก่อนน้ำมันครับ ทำให้ tuner ต้องจูนแบบ Kwisatz Haderach ครับ คือต้องรู้อนาคตล่วงหน้าซะก่อน ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครรู้อนาคตทำได้แค่ฉีดน้ำมันเยอะเผื่อๆไว้ก่อน เครื่องที่ใช้หัวฉีดระบบนี้เลยกินน้ำมันและปล่อยมลพิษเยอะครับ ระบบนี้เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมในปัจจุบันเท่าไหร่ เอาล่ะ มาดูการทำงานของหัวฉีดกันดีกว่า การทำงานของมันก็คือ น้ำมันจะไหลจากรางหัวฉีดเข้าไปยังหัวฉีด ซึ่งตรงนี้จะมีไส้กรองเล็กๆอยู่ครับ แล้วน้ำมันก็ไหลไปยังปลายหัวฉีด แต่จะยังไหลออกไม่ได้นะครับ เพราะรูที่ปลายหัวฉีดมีเข็มหัวฉีดอุดอยู่ครับ พอถึงเวลาฉีดน้ำมัน กล่อง ECU ก็จะจ่ายไฟไปที่หัวฉีด กระแสไฟก็จะวิ่งผ่านขดลวดในหัวฉีดทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วไปดึงก้านที่ต่อกับเข็มขึ้นมา พอไม่มีอะไรมาอุดรูที่ปลายหัวฉีด น้ำมันก็จะถูกฉีดไปทางปลายหัวฉีด แล้วเข้าไปยังท่อ ID ครับ สเปคของหัวฉีดเราดูได้จากปริมาณการไหลของน้ำมันแบบเดียวกับปั๊มติ๊กครับ แต่มักจะใช้หน่วยเป็นซีซีต่อนาที ซึ่งวิธีการที่กล่อง ECU สั่งให้หัวฉีดฉีดน้ำมันตามปริมาณที่ต้องการก็คือ
Magic.
กล่องจะรู้ค่าซีซีต่อนาทีของหัวฉีดครับ แล้วก็เอาไปคำนวณว่าต้องเปิดหัวฉีดนานแค่ไหน เช่น หัวฉีด 500 ซีซีต่อนาที จะฉีดน้ำมันได้ 8.33 ซีซีต่อวินาทีครับ ถ้าจะฉีดน้ำมัน 0.1 ซีซี กล่องจะเปิดหัวฉีดแค่ 12 ส่วน 1,000 ของวินาที หรือ 12 millisec ครับ วิธีการเลือกหัวฉีดก็จะคำนวณจากอัตราการใช้น้ำมันต่อแรงม้าแบบเดียวกับปั๊มติกครับ และควรเผื่อไว้อย่างน้อย 20%เพื่อไม่ให้หัวฉีดเปิดค้างตลอดตอนที่เร่งสุด เว็บคำนวณเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ คำถามแบบเดิมกลับมาว่าทำไมเราไม่เลือกหัวฉีดที่ใหญ่ที่สุดที่เราหาได้ไปเลยล่ะ อันนี้ก็เปลืองเงินโดยใช่เหตุเหมือนกันครับ และการที่เอาหัวฉีดใหญ่ๆมาใส่กับเครื่องที่ใช้น้ำมันไม่เยอะ ก็จะทำให้ระยะเวลาที่หัวฉีดเปิดมันจะสั้นมาก ซึ่งหัวฉีดมันเป็นกลไกที่ต้องใช้เวลาในการเปิดและปิด เรียกว่า dead time ทำให้ถ้าเราจ่ายไฟให้หัวฉีดเปิดเป็นระยะเวลาสั้นมากๆ มันก็จะมีโอกาสที่หัวฉีดจะไม่เปิด ไม่ก็ทำงานไม่ค่อยเสถียร เลยต้องเลือกหัวฉีดที่เหมาะสมกับเครื่องครับ